Self Love เนี่ยคืออะไรครับ แล้วมันสำคัญกับการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับพี่
หลักๆอะ self love มันคือการรักแล้วก็ใส่ใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง มีใครสักคนหนึ่งออกจากห้องแล้วก็มองกระจกแล้วก็บอกว่า วันนี้มึงสวยว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยมึงสวยจังเลยวะอย่างเงี้ย
บ่อยครับ
บ่อยเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของ Pride Month แล้วครับหรือเทศกาลแห่งความภาคภูมิใจ พวกเรา The Study เนี่ยก็อยากจะหยิบยกประเด็นประเด็นหนึ่งขึ้นมาแบ่งปันให้กับน้องๆฟังกันครับ ประเด็นนั้นก็คือ Self Love ครับ ซึ่งคนที่จะมาบอกเล่าถึงที่มาที่ไปหรือเหตุผล รวมไปถึงว่าทำไม พวกเรา The Study ถึงอยากแบ่งปันประเด็นประเด็นนี้ให้น้องๆฟังกันก็คือพี่ปั่นครับ พี่ปั่นช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงก็คือเป็นบรรณาธิการแล้วกันนะครับของเว็บไซต์ The Study เนาะแล้วก็เป็น Content Creator นะครับอยู่ที่ช่อง The Study ครับ
โอเคครับพี่ปั่น
ครับ
Self Love เนี่ยคืออะไรครับ แล้วมันสำคัญกับการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับพี่
คืออย่างนี้เล่านิดนึงก่อนพี่กัปตันว่าจริงๆอ่ะ self love เนี่ยมันจุดกำเนิดนะครับที่พี่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าเรา ไปเจออะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างๆแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้คนทั่วไปเขารู้สึกว่าบั่นทอนมากๆกับการที่จะใช้ชีวิตต่อไปหรือบางคนเนี่ยก็เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองไปเลยอะไรเงี้ยนะครับรวมไปถึงบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นปมมากๆจนบางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้เนาะเพราะฉะนั้นคือจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่พี่คิดมานานแล้วแต่ว่าเรายังหาจุดเชื่อมโยงที่จะมาทำไม่ได้แล้วก็ได้ไปฟังคอนเทนต์หนึ่งก็ต้องให้เครดิตเขานะครับรายการของ The Matter นะครับโดยคุณใบเฟิร์นเนาะที่เป็นเจ้าของช่อง BioYard นะครับเขามาออกรายการนี้แล้วก็พูดเรื่อง self love ทำให้ พี่รู้จักคำว่า self love ครั้งแรกแต่ว่าในมวลรวมของทั้งหมดพี่เข้าใจมาแล้วว่า self love มันคือการยอมรับแล้วก็รักตัวเองนะครับอย่างที่สุดเนาะมันสำคัญเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จบนพื้นฐานของความมั่นใจต่างๆอะไรเงี้ยการรักตัวเองเนี่ยมันช่วยให้ความมั่นใจนั้นมันทำให้เราสามารถกล้าทำในบางสิ่งบางอย่างที่จริงๆเรามีความสามารถแต่ว่า
ไม่กล้าที่จะทำ
เราไม่กล้าที่จะทำมาก่อนอะไรเงี้ย
แล้วอย่างพี่ปั่นเนี่ยครับเริ่มรักตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยมีความรักตัวเองเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเราเริ่มพื้นฐานจากคนที่อ่านเนี่ยดูบุคลิกภาพต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าถูกบูลลี่หรือว่าถูกล้อเลียนมาตั้งแต่เด็กยิ่งยุคนี้กับยุคนั้นต่างกันนะยุคนี้เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีคำว่าบูลลี่เข้ามาแล้วแต่ว่าในยุคที่พี่ใช้ชีวิตในเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าบูลลี่มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นการเล่นมุกตลกล้อเลียนรูปพรรณสันฐานอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ในภายในของทุกคนอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันปกติเหมือนกันนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยโดนล้อแบบไปที่บ้านตัวเองอ่ะที่มันควรจะเป็นพื้นที่ที่เป็น safe zone สุดๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ถูกปกป้องหรือว่าทำให้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยจริงๆนะครับทำให้พี่รู้สึกว่าไม่ได้รักตัวเองเลยแต่ว่า พอเริ่มรู้สึกว่ารักตัวเองอ่ะคือตอนอายุ 30 นะครับเรารู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันฉูดฉาดมากๆหมายถึงว่าพอเราโดนบูลลี่พอเราโดนนู่นนี่นั่นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนทะเยอทะยานตลอด ทำงานก็ต้องสุดเรียนก็ต้องสุดหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามีคนด่ามีคนทำอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องการที่จะปกป้องตัวเองแล้วก็พยายามทำพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าต่อให้กูเป็นแบบนี้หรือว่าต่อให้เราเป็นแบบนี้กูก็ยังสามารถที่จะ ยืนหยัดอยู่บนพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับทีนี้มาพอเราเข้าสู่วัย 30อ่ะเรารู้สึกว่าพอเราฉูดฉาดมามากๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราใช้ตัวเองอ่ะไปกับทุกสิ่งทุกอย่างมากจนแบบเรารู้สึกว่าร่างกายชีวิตหรือว่าความสุขของเราอ่ะมันหายไป
อืม
แล้วก็ไปเจอครับมันมีโพสต์หนึ่งของพี่ว่านธนกิจ จริงๆเขาไม่ได้พูดถึงตัวเองแต่เขาพูดเหมือนอวยพรวันเกิดเพื่อนเขาคนหนึ่งนะครับแล้วเขาพูดว่าขอให้ชีวิตมึงเป็นชีวิตที่ค้นหาความธรรมดาเจอสักทีแล้วโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันคือง่ายๆแค่ มึงรู้จักที่จะกลับมารักตัวเองแล้วก็ภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันดีมากๆแต่ว่าเรายังไม่รู้จักคำว่า self love นะ แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็น mission ของปีใหม่ปีนั้นเลยว่าพี่รู้สึกว่าปีนี้ ปีประมาณ 2022 พี่รู้สึกว่าปีนี้กูจะทำให้ชีวิตกูธรรมดาที่สุดแต่เป้าหมายยังเหมือนเดิม mission ยังเหมือนเดิมแต่ว่าชีวิตจะธรรมดาที่สุดไม่ต้องทะเยอทะยานแล้วก็ต่อสู้อะไรขนาดนั้นแล้วก็หันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นในรูปแบบที่เราทำได้เช่นออกกำลังกายโดยที่เราไม่ได้ต้องการให้เราลดน้ำหนักแต่ว่าเราออกกำลังกายให้เราแข็งแรงและสามารถแบบกูยังใช้ชีวิตอยู่ในภาวะที่กูยังกินได้ปกติแต่ว่ากู balance ตัวเองให้สุขภาพมันสามารถที่จะแบบดูแลตัวเองได้ รวมถึงในการที่ เราอยู่บนหน้ากล้องเราอยู่บนโซเชียลมีเดียเราจะถูกคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ที่เราโพสต์ไปบนโซเชียลมีเดียของ The Study เราก็จะเห็นว่าหลายๆโพสต์อะเรามีการถูกคอมเมนต์แล้วบางอย่างความคิดของเรา100คนอะมันไม่สามารถที่จะตรงกันได้แบบ 100% ทุกคนมีการเจริญเติบโตที่ต่างกันอะเพราะฉะนั้นอะมันก็เลยแบบเรามีคอมเมนต์ที่เจอแต่เรารู้สึกว่าเราจะมองคอมเมนต์ให้มันเป็นอารมณ์น้อยลงแต่ว่าเราจะมองคอมเมนต์ให้มันมีคุณค่ามากขึ้นได้ส่งต่อความแตกต่างไปในเพจของเราให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าปีนั้นเป็นปีที่พี่รู้สึกว่าชีวิตพี่ธรรมดามากแต่ว่าพี่สามารถทำเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จโดยที่ไม่ได้กดดันอะไรมากมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองแต่ว่าถ้าถามถึงคำว่า self love เพิ่งรู้จักเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง
อืมแต่ว่าถ้าทางปฏิบัติแล้วก็แปลว่าครั้งแรกคือตอนที่พี่อายุ30ถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนั้นคือถ้าย้อนคือพอฟังเรื่อง self love แล้วย้อนกลับไปคิดอะมันครั้งแรกน่าจะเป็นตอนนั้น
อื แล้วพี่ปั่นรู้จักself care ไหมครับ
พอเรียนรู้มาครับ
พอเรียนรู้มานะครับแล้วอย่าง self care กับ self love เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างครับแล้วมันสำคัญไหมที่ต้องแยกแยะทั้งสองคำนี้
จริงๆมันรวมกันจนอาจจะบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำหรือว่าบางคนมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่แตกต่างอันนี้มันแล้วแต่คนที่จะมอง mission ของการทำที่มันแตกต่างกันไปแต่ว่าหลักๆอะ self love มันคือการรักแล้วก็ใส่ใจตัวเองอย่างลึกซึ้งเนาะแล้วก็ยอมรับตัวเองในทุกด้านที่เราเป็นในขณะที่ self care มันเป็นการดูแลการทำร่างกายจิตใจให้มีความสุขมันเหมือนแบบว่าการดูแลภายนอกกับภายในครับแล้วก็ ทีนี้การแยกแยะสำคัญของ self care มันเป็นส่วนหนึ่งของ self love นึกออกไหม
นึกออกครับ
Self love มันคือ umbrella ใหญ่ที่คุมอันนี้อยู่แต่ว่า self care มันคือส่วนหนึ่ง เพราะว่าในการทำ self care self love อ่ะมันคือ self care ส่วนหนึ่งคือการรักตัวเองมันคือการดูแลตัวเองอ่ะบางคนถูกโครงสร้างใหญ่ผู้หญิงบางคนที่รู้สึกว่า หุ่นเราไม่ใช่ beauty standard อะไรเงี้ยแล้วก็หันมาดูแลตัวเองนั่นก็อาจจะเป็น self care แต่ว่าบางคนที่ถ้าสมมติเรามองไปลึกอ่ะคนบางคนที่เราถูก bully shaming แบบร่างกายมาตลอด
Body shaming
body shaming มาตลอดอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นการที่เราหันมารักตัวเองในรูปแบบที่เราเป็น นึกออกไหมครับบางคนอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ beauty standard ทั่วไปแต่ว่าพอมองเข้าไปลึกๆจริงๆอ่ะใน way ของโครงสร้างคนอ่ะมันไม่ได้ถูกเหมือนกันแต่ว่าเขาสามารถสวยในแบบที่เขาเป็นได้อันนี้มันก็อาจจะเป็น self love ที่กว้างขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
ก็คือ self care อยู่ใน self love อีกทีถูกไหมครับ
ใช่ครับ มันคือเขาเรียกว่า bullet list เป็น
Subset
subset
แล้วพี่ปั่นช่วยบอกได้ไหมครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างการรักตัวเองแล้วก็ การสร้างความสุขในชีวิตประจำวันไปด้วยเนี่ยสองสิ่งนี้มันจะไปควบคู่กันยังไงได้บ้างครับ
ทีนี้เราต้องบอกไว้ว่าการรักตัวเองมันช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เครียดน้อยลงเนาะแล้วก็เราสามารถแยกแยะความคิดแล้วก็ความรู้สึกได้การสร้างความสุขในชีวิตประจำวันอะด้วยการสนใจแล้วก็จริงใจต่อตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองรักอะแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือความสัมพันธ์ระหว่างการรักตัวเองแล้วก็การสร้างความสุขในชีวิตประจำวันอะมันสามารถเกิดขึ้นได้ไปพร้อมๆกันมันหมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่าตัวเราเองมี value ครับมีคุณค่าไม่ว่าเราจะมีคุณค่ากับคนส่วนมากแค่ไหน หรือว่าเราจะมีคุณค่ากับแค่คนคนเดียวอ่ะมันก็คือเรามีคุณค่าแล้วแค่นั้นเรามั่นใจกับคุณค่านั้นของเราแล้วก็สามารถสร้างความสุข ในมวลรวมที่มันมีทั้งหมดเนี้ยนะครับ แล้วเราภูมิใจในทุกเรื่องที่เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จอ่ะคนบางคนอ่ะพอประสบความสำเร็จแล้วอ่ะจะไม่ค่อยหยุด แล้วก็ปาร์ตี้หรือฉลองความสำเร็จนั้นพอความสำเร็จจุดนี้สำเร็จปุ๊บมองไปถึงจุดหน้าทันทีอ่ะพี่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ self love มันรู้สึกว่าเราพยายามขับเคลื่อนตัวเองไม่ได้หยุดภูมิใจกับตัวเองเลย ทั้งที่เราควรจะหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงเก่งว่ะหรือแม้กระทั่งความสุขในชีวิตประจำวันเช่นนั่งกันอยู่ในสตูเยอะๆเนี่ยพี่ถามหน่อยมีใครสักคนหนึ่งเคยบอกออกจากห้องแล้วก็มองกระจกแล้วก็บอกว่า วันนี้มึงสวยว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยมึงสวยจังเลยวะอย่างเงี้ย
บ่อยครับ
บ่อยเลยเหรอ อ๋อนั่นแสดงว่าเรามี self love เฮ้ยมึงหล่อจังเลยวะ
เอาไปเข้า ห้องน้ำ
หรือ บางคนอ่ะ มันจะเจอสังคมรอบข้างที่แม่งเฮงซวยอ่ะเช่นสมมติว่าอ่ะเนี่ยมันมีพี่คนหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยเล่าให้พี่ฟังขออนุญาตพูดนะครับเขาอยู่ ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเป็น community แล้วมันจะต้องมีการกดบัตรแย่งชิงกันอย่างเงี้ยแล้วเขากดได้แล้วกดได้ในราคาที่มี benefit ที่มากกว่าแล้วเขาก็ไปก็มีคนคนหนึงมาถามเขาว่าเฮ้ยได้บัตรเท่าไหร่เขาก็บอกราคาบัตรไปแล้วบอกอุ้ยรวยจังเลย รวยจังเลย คือเอ้า กูผิดอะไรอ่ะนึกออกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราไม่สามารถไปบอกว่าคนนี้พูดถูกคนนี้พูดผิดหรือว่าไปรังเกียจไปอะไรเขาได้ เราต้องบอกก่อนนะครับว่า ทุกคนไม่ว่าจะโตแค่ไหนยิ่งเป็นผู้ใหญ่อ่ะคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาในสังคมแบบนั้นจนโตมาเป็นแบบนี้แล้วเขาอ่ะก็เป็นผู้ใหญ่ครั้งแรกอ่ะก็เหมือนเราก็เป็นผู้ใหญ่ครั้งแรกนึกออกไหมครับเราไม่ได้โตมาแล้วพอโตมาปุ๊บออกจากท้องแม่มาปุ๊บแล้วเราเดินได้เจ็ด ไม่ดี เราไม่ใช่แบบเราออกจากท้องแม่มาแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบซีรีส์หรือหนังอะไรเงี้ยนะครับเราก็เป็นเด็กมาก่อนแล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่ครั้งแรกเพราะนั้นพอเราเติบโตมาแล้วเขาใช้ชีวิตแบบที่เป็นผู้ใหญ่ครั้งแรกนั้นอะแล้วเขาใช้ชีวิตแม่งเสือกรอดว่ะกูไม่ได้โดนใครด่ากูไม่ได้โดนคนไม่ชอบแสดงออกมาในสิ่งที่กูทำมากูก็เลยรู้สึกว่าอันนี้รอดเขาก็เลยรู้สึกว่าอันนี้รอดมาตลอดเขาก็เลยเอาสิ่งนี้ไปปฏิบัติกับคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้ว่าจริงๆมันไม่รอดนึกออกไหมเพราะนั้นเราก็อย่าไปนั่นเขาแค่สมมติว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าแค่ปฏิบัติกับเขาในเวที่ห่างออกมาหน่อยเพื่อรักษาใจตัวเองพี่เชื่อว่าต่อให้คนพูดแม่งนิดเดียวยิ่งถ้าเป็นคนคิดมากเขาก็จะคิดแบบคิดเล็กคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อยมันเป็นปกติการที่เราคิดเล็กคิดน้อยมันคือการไม่รักตัวเองอะเราไม่ได้สนใจตัวเองเราไม่ได้แคร์ตัวเองแต่ว่าเราแคร์คำพูดคนอื่นเพราะฉะนั้นอะไปให้ความสำคัญกับคำพูดคนอื่นจนบางครั้งอะเราไม่ได้มี
ไปให้ความสำคัญกับ
self love อะเราก็เลยแบบไม่ได้รักตัวเองไม่ได้แคร์เลยว่ากูจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำคำหนึ่งที่พี่สอนน้องๆหรือว่าบอกน้องๆตลอดก็คือเขาจะชอบบอกว่าสภาพแวดล้อมจะเยียวยาเองแต่จริงๆอะพี่ว่าสภาพแวดล้อมมันเหมือนยาแต่ว่าตัวเองอะมันเหมือนหมอถ้าสมมติว่าภายนอกอะต่อให้มันดีแค่ไหนอะถ้าภายในอะเราไม่สามารถรักษาหรือดูแลตัวเองได้อะมันก็ไม่มีประโยชน์ใน way ที่เรามีความสุขจริงๆในเวลาที่เรามองคนข้างนอกอะมันก็อาจจะไม่ได้มีความสุขจริงๆก็ได้อะไรนั้นมันต้องเริ่มที่ตัวเราเองรักตัวเองแล้วพอเรารักตัวเองในด้านจิตใจอะแล้วเดี๋ยวพวกสุขภาพพวกอะไรตามมาพอเรารู้สึกว่าตรงนี้เราไม่มั่นใจเราก็จะไปดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันจะส่งเสริมกันถูกไหม
มันต้องมาจากภายในก่อนอะพี่รู้สึกแบบนั้นนะคือง่ายที่สุดเลยคือ
เริ่มที่ตัวเอง
เริ่มที่ตัวเองก่อนอย่าไปแบบรอให้ใครมาผลักดัน
มาให้เรา
มาผลักดันเราว่าอ่ะไปทำไปทำเราแค่รู้สึกว่าถ้าเรารักตัวเองแล้วเดี๋ยวเราออกไปทำเองแล้วมันจะสม่ำเสมอกว่าการที่เราให้คนอื่นมาผลักดันอันนี้เราถือพูดถึงเรื่องอะไรกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะต่อมา
แล้วสมมติว่าอย่างที่ปั่นเล่ามาเงี้ยครับสมมติว่าอย่างตัวพี่ปั่นเนี้ยเคยเจอเรื่องที่แบบว่าไซเบอร์บูลลี่อย่างงู้นอย่างนี้อุปสรรคอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย
อุปสรรค
พอพี่ปั่นข้ามมันมาได้แล้วอะพี่ปั่น แข็งแกร่งขึ้นไหมครับรู้สึกว่ามันทำให้พี่ปั่นเข้มแข็งขึ้นไหมรักตัวเองมากขึ้นไหม
ถ้าพี่พูดในแบบสคริปต์ที่เขียนมาเลยมันจะบอกว่า ใช่มันเป็นอย่างนั้นอย่างยิ่งเลยครับ
ข้อต่อไปเลย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าขยายมันหน่อยก็คือ self love มันช่วยให้เรามีความเข้มแข็งในตัวเองแล้วก็มองอุปสรรคเป็นโอกาสในการเรียนรู้นะครับแล้วก็เติบโตมากๆพอเมื่อรักตัวเองแล้วอ่ะแล้วก็รักมันอย่างแท้จริงอะครับมันจะมีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับความล้มเหลวแล้วก็กล้าที่จะต่อสู้กับมันเพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ย จริงๆถ้ากูเข้าใจอ่ะกูก็ผ่านไปได้นี่หว่าเพราะฉะนั้นนะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ร่างกายอ่ะมันมีภูมิต้านทานแล้วสุดท้ายอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราพยายามหาพื้นที่ปลอดภัยครับ
ของเราเอง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ปลอดภัยที่ดีที่สุดอ่ะมันคือเนี่ยแค่ตัวเราเอง
ตัวเราเอง
เราไปอยู่ที่ไหนถ้าเราทำตัวเองให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยอ่ะมันก็จะปลอดภัยแล้ว
ทุกที่ก็เป็น safe zone ได้
ถูกต้องพูดดีๆไปต่อครับ
แล้วทุกวันนี้พี่ปั่นเจออุปสรรคแล้วพี่ปั่นเป็นไงบ้างครับ โอเคไหมหรือว่ายังมีติดอยู่หรือว่า
คือ
ignore มันได้หมดแล้ว
ถามว่าถามในเวพี่นะมันกลายเป็นว่าถ้าเจอกับตัวเองอะเรารู้สึกว่าเราจัดการมันได้ดีแล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นแบบไหนเรามีความมั่นใจแบบไหนแล้วเรามีพื้นที่รับมันได้ขนาดไหนแล้วเราจัดการมันยังไงแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราอยากแบ่งปันแล้วเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้อยากแบ่งปัน self love หรอกแต่แค่อยากแบ่งปันพี่คิดว่าความธรรมดาแหละให้กับคนอื่นบ้างว่าเรากลายเป็นเราเป็นห่วงคนอื่นมากขึ้นเช่นสมมติว่าเราเห็นคนที่เจอแม้กระทั่งเจอคอมเมนต์เจอคำพูดอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากให้เขามองในมุมของการรักตัวเองอ่ะ
เปลี่ยนทัศนคติ
ใช่คืออย่างล่าสุดอ่ะเราทำคลิปในช่องปั่นว่างั้นนะครับอีกช่องหนึ่งของเราเงี้ยแล้วเราก็โอ้ยสนุกมากคลิปนั้นพี่รู้สึกว่าแม่งสนุกมากๆแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ครับคนหนึ่งก็คอมเมนต์แบบแล้วไม่มีคอมเมนต์นึงเขาคอมเมนต์ว่าถ้าผอมจะสวยมาก
โอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดนะพี่
<laughs> ถ้าผอมจะสวยมากพี่ในใจอะเราก็รู้สึกว่า
เพื่ออะไรวะ
ไอเราอะเราก็รู้สึกว่า เขาก็อาจจะแบบเป็นห่วงเรา เราคือเราพยายามมองให้มันสวยงามแต่นึกออกไหมคนที่เขาไม่ได้มีแง่มุมเนี้ยแปลงขิกละ
แง่บวก
อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเก็บไปคิดเก็บไปโมโหเก็บไปเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าพอมาถึงจุดหนึ่งอะพี่อยากเป็นช่วงที่แบบแบ่งปันให้กับคนอื่นแล้วก็พาคนอื่นให้รู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นที่มาของการทำคอนเทนต์ในเดือนนี้ของเราด้วย
แล้วพี่มีเคล็ดลับอะไรจะแชร์ไหมครับหรือแชร์ไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> <laughs> เคล็ดลับสำคัญนะมันคือการใส่ใจตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าใจความอ่อนโยนนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงมุมมองจากการติดลบไปสู่บวกช่วยให้หัวใจเรามันเติบโต ได้ดีขึ้นบางทีอ่ะพอเรารับอะไรที่มันเป็น negative พอเราเอา negative ไปเจอ negative อ่ะแม่งเสือกไม่ได้ผลักเหมือนขั้วบวกขั้วลบซะแล้วมันกลายเป็นว่ามันกลับพอเราลบแล้วแม่งยิ่งดูดลบเข้ามาพี่เคยแบบเม้นเถียงกับคน
เพจ
ในเพจอะไรเงี้ยแม่งไม่จบแต่พอในมวลที่ไม่จบอ่ะพอเราย้อนกลับมานั่งมองออกมากว้างๆจริงๆมันเครียดเหมือนที่กูเครียดไหมวะระหว่างที่มันพิมพ์อ่ะ แต่กูไม่มีความสุขเลยอ่ะนึกออกไหม
อืม
ไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ยวิธีการง่ายอ่ะสมมติว่าเจอในคอมเมนต์นะพี่จะพิมพ์ นี่แหละพิมพ์สิ่งที่ตัวเองอยากพิมพ์อยากพูดพิมพ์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 เสร็จปุ๊บ พออ่านปุ๊บมันก็จะตั้งคำถามว่ากูพิมพ์อันนี้ไปแล้วได้อะไรวะคืออ่านไปละเขารู้สึกไหม เขาคิดอย่างที่เราคิดหรือเปล่าไม่มีรู้อ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ face to face อ่ะ แล้วก็ลบก็ไม่พิมพ์แต่ว่าสิ่งที่ได้ทำคืออะไรกูระบายไปหมดแล้ว
ได้ระบายไปหมดแล้ว
แล้วก็ภาพของเราก็จะกลายเป็นคนใจเย็นขึ้นด้วยเพราะนั้นง่ายๆเลยครับคือแค่พอเราเจอสิ่งที่ลบอ่ะเราจะลบก็ได้แต่ว่าเราต้องมีวินาทีที่มองให้มันบวกอ่ะถ้าพูดเป็นนามธรรมหรือ มันฟังแล้วมันดูสวยหรูมากแล้วก็อุ๊ยทำง่ายอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ พี่เชื่อว่าแม่งไม่ได้ทำไม่ได้ง่ายหรอกพี่ก็ไม่ได้ทำภายในทำได้ในปีเดียวหรือแม้วินาทีนี้พี่ก็ไม่ได้ทำได้แบบ 100% แต่สิ่งที่มั่นใจได้เลยคือ เรามีความสุขมากขึ้นในวินาทีที่เราได้ทำรักตัวเองมากขึ้น
รักตัวเองมากขึ้น แล้วสมมติว่าอย่าง self love เนี่ยคือการรักตัวเองถูกไหมครับ
ครับ
แล้วสมมติว่ามันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต้องไปรักคนอื่นด้วยเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางไหนครับ
อือฮึ ง่ายมากคือทุกความรักการรักตัวเองมันเป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในทุกๆด้านเนาะแล้วก็มันช่วยให้เราอ่ะมั่นใจแล้วก็สามารถรับความรักจากผู้อื่นได้อย่างแท้จริงถ้าเราแค่รู้จักว่าเรารักตัวเองแบบไหนอ่ะพอเราเห็นความรักของคนอื่นที่รักเราแบบไหนอ่ะมันจะมองภาพนั้นได้ชัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายที่สุดถ้าเรารักตัวเองเป็นอ่ะการรักคนอื่นอ่ะพี่ว่ามันไม่ได้ยากแหละหรือว่าการเห็นความรักของคนอื่นก็ไม่ได้ยากถ้าเรายังไม่เห็นความรักที่เรารักตัวเองอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าการที่จะไปรักคนอื่นมันก็ค่อนข้างยาก
ก็คือต้องก่อนรักคนอื่นต้องรักตัวเองก่อน
รักตัวเองก่อน แล้วพี่เชื่อว่าพื้นฐานอ่ะทุกคนแม่งมีความรักตัวเองอยู่แล้วแต่รักตัวเองเป็น กับรักตัวเองไม่เหมือนกันนึกออกไหมถ้ารักตัวเองอ่ะมันจะรู้สึกว่าโลกทั้งโลกมันหมุนรอบเรา หมุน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 ใช่
กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว รักมากเกิน
แต่ว่าถ้าเรารักตัวเองเป็นเราจะรู้สึกว่าเราทำยังไงให้เรามีความสุขแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการรักตัวเองเป็นแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแค่รักตัวเองอ่ะมันก็จะคือเหมือนนั่นแหละอย่างพี่บอก ทุกอย่างที่มันจะทำมันจะทำบนพื้นฐานของความสบายใจเราแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าพอมาถึงวันหนึ่งอ่ะเราจะไม่ได้สบายใจขึ้นมันจะกลายเป็นว่าเราจะทุกข์ขึ้นทุกข์ขึ้นทุกข์ขึ้นเพราะว่าคนรอบข้างจะหายไปเพราะว่าเรารักตัวเองแต่ว่าเรารักตัวเองไม่เป็น
แล้วอย่างพี่ปั่นเนี่ยก็เป็นคนที่รักตัวเองในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกวันนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวันพี่ปั่นมีคำแนะนำให้กับน้องๆคนไหนอยากจะแบบเริ่มรักตัวเองตั้งแต่วันนี้ไหมครับ
ครับ อยากให้ตั้งใจที่จะรับความรู้สึกตัวเองอย่างเต็มที่ช่วยตัวเองอย่างน้อยนิดในทุกๆวันเนาะแล้วก็ทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็พอใจกับตัวเองชมตัวเองบ้างมันไม่ใช่คน คืออันเนี้ยพี่ฟังแล้วพี่ชอบคำนี้มากคือมันจะมีคำที่เราถูกสะสมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กอะครับคือคำว่าอย่าไปชมลูกเดี๋ยวมันเหลิง เคยได้ยินไหมอย่าไปชมเดี๋ยวมันเหลิง
อืม เคยโดนครับผม
คือ มันกลายเป็นว่าการที่เขายิ่งไม่ชมเราอ่ะมันยิ่งทำให้เราห่างไกลคำว่า รักตัวเองไปมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะแม่งดีหรือเปล่าอ่ะพี่เป็นลูกคนโตแล้วเราอยู่กับทุกสถานการณ์ของครอบครัวมาโดยตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้พี่ต้องการมากเลยคือคำชมหรือความภูมิใจ เฮ้ยถ้าสมมติว่าเราลองไล่ย้อนชีวิตตัวเองอ่ะพี่จะรู้เลยว่าโอ้โหกูเป็นอย่างนี้มาได้ยังไงวะเช่น ในบ้านพี่อ่ะมีลูกหลานเยอะมากพี่เป็นลูกหลานคนแรกที่จบปริญญาตรีในครอบครัวพี่หมดอยู่พี่อยู่แบบหมู่บ้านริมคลองอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานส่วนใหญ่เขาก็จบแบบม.3 มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่คือลูกหลานคนแรกของบ้านที่จบปริญญาตรีอย่างเงี้ย แล้วก็พี่เป็นหัวหน้าคนตั้งแต่อายุแบบ24 25อย่างเงี้ยหรือพี่มามีธุรกิจตัวเองในวัยที่แบบ30 31นิดๆอะไรอย่างเงี้ย คือทั้งหมดเนี้ยพอย้อนกลับไปแล้วอ่ะพี่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยเว้ยมันแค่ทำเพื่อเราอยากจะได้คำว่า เก่งมากลูกคนอื่นชมอ่ะพี่ยังรู้สึกว่าพี่ก็ยังพยายามอยู่อ่ะแสดงว่าพี่ไม่ได้ภูมิใจกับคำชมของคนอื่นพี่กลับรอคำชมของคนในครอบครัวแต่มันอาจจะยังไม่ได้ถึงวินาทีนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เนี่ยแต่ว่าพี่มองมันต่างออกไปมากขึ้นเราอาจจะหันมาทำเพื่อตัวเองมากขึ้นว่าเอ้ยถ้าประสบความสำเร็จมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าประสบความสำเร็จเราจะสามารถทำแบบนี้ได้นะถ้าทั้งหมด ความสำเร็จจะทำแบบนี้อ่ะสมมติว่าพี่ต้องการทำธุรกิจพี่มีเงินพี่จะสามารถซื้อเปอร์เช่คาเยนที่พี่ใฝ่ฝันอยากจะได้หรือพี่สามารถมีบ้านหลังใหญ่ๆพี่สามารถเลี้ยงหมาที่พี่อยากเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่เราเป้าหมายเหมือนเดิมแต่เราเปลี่ยนทัศนคติในการมองมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังพยายามอ่ะเราอย่าไปโทษพ่อแม่นะครับคืออย่างที่พี่ย้อนกลับไปอ่ะเขาก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกอ่ะคือไม่มีใครเป็นพ่อแม่แบบ8รอบตั้งแต่อายุ7ขวบเงี้ยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกเหมือนกัน เราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาถูกปู่ย่าตายายเลี้ยงมาแบบ
อีกแบบหนึ่ง
ในแบบนั้นแล้วเขารอดแล้วเขาเลี้ยงเรามาเราก็เสือกรอดด้วยแต่ว่ามันรอดผิดรอดถูกอันเนี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเพราะเขาก็เป็นพ่อแม่ครั้งแรกอะไรเงี้ยเพราะนั้นพ่อแม่ไม่ได้ผิดแต่แค่พอเราโตในจุดที่เราสามารถเรียนรู้ได้อะก็แค่เราเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนที่ตัวเองอย่าไปปรับเปลี่ยนเขาแต่แค่ทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยในสิ่งที่เราทำอ่ะเรา happy มากๆแล้วเรารับผิดชอบต่อสิ่งที่เราตัดสินใจจะทำทุกอย่างแค่นั้นนะพี่ว่ามันก็เป็น self love ในรูปแบบหนึ่ง
โอเคทีนี้พอสมมุติว่าอย่างพอเราเริ่มรักตัวเองแล้วเนี่ยแล้วเราต้องไปอย่างว่ากันมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะเราต้องเข้าไปอยู่ในสังคมเนี่ยซึ่งร้อยพ่อพันแม่คนคิดโน้นมองคิดนี้คิดไม่เหมือนกันเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ต้องยังไงครับต้องทำยังไง
คืออย่างนี้ง่ายๆเลยคือเราจะบอกว่าสังคมที่มีอยู่อ่ะมันมีคนที่รู้จักรักตัวเองคนที่รักตัวเองเป็นคนที่รักตัวเองธรรมดาคือแค่รักตัวเองกับคนที่ไม่เคยรักตัวเองเลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นพี่บอกงี้คือเวลาเราจะสังเกตว่าสมมติว่าเราเดินไปปุ๊บแล้วเราก็ยืนอยู่หน้ากระจกเราก็ เฮ้ยวันนี้มึงหล่อจังวะ โคตรหล่อเลยสัตว์เอ้ยอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่คนเดียวแต่ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในคนที่เยอะมากแล้วเราก็ยืนหน้ากระจกแล้วก็ชมว่า มึงหล่อจังเลย จะมีคนในใจเขียนว่ามึงหลงตัวเอง ถูกไหมแต่พี่ถามว่าการตั้งคำถามนั้นอะคนที่มีปัญหากับสิ่งที่เราทำอะคือเราหรือเขา
ต้องเป็นเขาสิ
ถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นมันความหมายมันก็คือง่ายๆเลยว่าถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขเรามั่นใจมากขึ้นเราสามารถใช้พัฒนาการของเราได้เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มันส่งผลต่อการมั่นใจแล้วอะพี่ถามว่ามันไม่ดีกับเราหรอแล้วเราจะไปแคร์ในเสียงที่มันไม่ได้ส่งผลประโยชน์เพราะฉะนั้นง่ายๆที่สุดคือเราเวลาเราเจอปัญหาหรือเจอคำดูถูกอะไรเราแค่ตั้งคำถามกับมันว่าเป็นประโยชน์ไหมถ้าสมมติว่าไม่เป็นประโยชน์มันก็ไม่ได้ self love ไงมันก็หมายถึงว่าเราเอาเข้ามามันไม่ได้ทำให้เรารักตัวเองแล้วเราจะเก็บมาคิดทำไมคนอื่นเข้าใจเราในรูปแบบไหนไม่เท่ากับว่าเราเข้าใจตัวเองแบบไหนถ้าสมมติว่าเราเข้าใจตัวเองในแบบที่เราเป็นว่าเราเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสังคมเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมู่กฎหมู่หมายถึงว่าในองค์กรในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าการรักตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งดีมากๆเลยนะเราจะเห็นว่าเด็กที่อยู่ในโรงเรียนนานาชาติเด็กที่อยู่เรียนจากต่างประเทศเขาจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขารักตัวเองและเขามั่นใจกล้าทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำด้วยซ้ำในบางอย่างอ่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าตั้งคำถามกับเขาอุ้ยมึงทำอะไรอย่างเงี้ยแต่นึกออกปะแต่พอเขาทำไปแบบนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเขาชายอ่ะเขาดูมีเสน่ห์เขาดูมีอะไรเพราะว่าสังคมแวดล้อมเขาเป็นแบบนั้นหมดแล้วมันจะต่างอะไรถ้าสมมติว่าเราลองทำเราแนะนำให้คนอื่นทำแล้วสังคมเราเป็นแบบนั้นบ้างค่อยๆเป็นค่อยไปเราจะพลิกทุกอย่างด้วยฝ่ามือไม่ได้หรอกมันก็ค่อยๆแบบมันก็เหมือนสมมติว่าเราจะเปลี่ยนสังคมให้เป็นแบบนั้นอ่ะมันเหมือน after shock อ่ะหรือว่าเราเป็น heat stroke พอเราไปเปลี่ยนอากาศทันทีสังคมรับไม่ทันมันก็ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราเริ่มจากตัวเราก่อนเริ่มจากคนใกล้ตัวเราก่อนแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนสถานการณ์ไป พี่เชื่อว่าสังคมจะเริ่มเข้าใจขึ้น แล้วพี่สิ่งหนึ่งที่พี่คิดคือสังคมเดี๋ยวนี้คนหันมารักตัวเองมากขึ้น คือให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น แต่ว่าอาจจะบางคนอาจจะเริ่มจาก self-care ก่อน แล้วก็พอคนเข้าใจคำว่า self love เดี๋ยว self love มันตามมาเอง
โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่ปั่นThe Study แรปสรุปอีกทีได้ไหมครับ ว่าโดยรวมแล้ว Self Love มันหมายความว่ายังไง เริ่มยังไงนิดนึงครับผม
อ่ะคือง่ายๆนะครับการรักตัวเองอ่ะมันเป็นนามธรรมมากๆในสิ่งที่ทุกคนพูดกัน แต่ว่าจริงๆมันมีผลวิจัยต่างๆรองรับมากมาย แต่ว่าวันนี้ที่พี่เอามาพูดอ่ะพี่คือแค่ต้องการให้คนเข้าใจได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องไปนึกถึงว่ามันจะต้องมีหลักทฤษฎีทางจิตวิทยาอะไรมากมาย พอเราถึงเราเสพไปแบบนั้นอ่ะเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำแต่ว่าเราอธิบายให้เห็นภาพแล้วคนก็เข้าใจ พี่อยากให้มันเป็น mission ของตัวเองในปีนี้ในปีหน้าว่าเราจะหันมารักตัวเองมากขึ้น เราจะหันมาภูมิใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็หันมามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วถ้าเรามั่นใจในตัวเองอ่ะเราจะสามารถยืนอยู่ในทุกพื้นที่ที่เราไม่เคยมั่นใจได้ เพียงแค่เราหันมา เข้าใจตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง แล้วหยุดให้รางวัลตัวเองในสิ่งที่เราประสบความสำเร็จบ้างนะครับ เพราะนั้นเริ่มต้นที่ตัวเองครับ แล้วก็เดี๋ยวสังคมจะหมุนตามไปเรื่อยๆเนาะยิ่งเรา educate สังคมได้มากเท่าไหร่ โลกเราจะเปลี่ยน ประเทศเราจะเปลี่ยน สังคมเราจะเปลี่ยนเนาะก็รักตัวเองให้มากๆครับ คือสุดท้ายอ่ะไม่ว่าเราจะไปเจออะไรก็ตามอ่ะคนที่อยู่กับเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง เราไม่สามารถเรียกร้องหาใครได้ในเวลาที่เรายากลำบากนอกจากตัวเองอ่ะเพราะนั้นเราอยู่กับตัวเองมา 10 ปี 20 ปี 30 ปีอ่ะแล้วทำไมเราถึงจะไม่รักตัวเองวะ ง่ายมาก แค่หันมารักตัวเอง แล้วก็ให้คุณค่าตัวเองบ้างแค่นั้นเองครับ
โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวให้ปั่น
กว่า
ฝากช่องทางไว้เลยครับผม
ก็ไม่ฝากช่องทางอื่นครับ ฝาก The Study นี่แหละเนาะพี่อยากให้ทุกคนเข้ามา Subscribe เนาะเราเป็น creator ใหม่ๆ ที่พยายามที่จะได้สังคมในรูปแบบที่เข้าใจง่ายครับ แล้วก็เป็น community มากกว่าเป็นแรงผลักดันเราเชื่อว่าเราไม่สามารถผลักดันใครได้ถ้าทุกคนไม่ได้เข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำทุกอย่างให้มันเข้าใจง่าย ก็ฝากติดตาม The Study ไว้นะครับ เราจะเป็นแรงบันดาลใจ เราจะเป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ พื้นที่แห่งความรู้ความสุข ความหวังต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่พี่สร้างให้ แต่ว่าสังคมคนรอบตัวคนนู่นคนนี้คนนั่นจะมาสร้าง แล้วก็เราอ่านบางอย่างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่เชื่อเถอะครับว่าทุกอย่างอ่ะถ้ามันเสพเข้าไปในตัวเราแล้วอ่ะมันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย เพียงแค่เราทำความเข้าใจกับมันแค่ไหนก็ฝากไว้ครับ เรามีทั้ง YouTube เนาะ The Study เรามี TikTok The Study นะครับ เรามี
Facebook
Facebook IG นะครับ
IG X
X เนาะก็เข้าไปฟังไว้ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะแชร์ self love ของตัวเองฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างได้เลยนะ
ไปด้านล่างนะครับ
โอเคครับ
ก็วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมากครับพี่ปั่น <laughs> The Study
<laughs> ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ
ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากรายการ Inspired by Nior นะครับนี่เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
ครับ
อยู่ทางช่องทาง
อ่าฮะ
YouTube Channel The Study ครับ
YouTube
ช่องดีช่องเดิมครับผม
นี่
สวัสดีครับ
ไปมาไม่มาลาไปก่อน <laughs>